ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง เอ็น เอฟ ที Studio เหมือนเดิมนะครับ ครับก็วันนี้เรามาอยู่กันหน้าเพจของ MonMon Land นะครับผมก็ เอ่อจะบอกว่าเวลาผมจะอัปเดตข่าวสารหรือว่าดูสถานการณ์เกมหรือว่ามีอะไรอัปเดตของเกมเนี่ยผมก็จะดูผ่านทาง เพจของเกมแล้วก็ Telegram แล้วก็ Discord นะครับผม วันนี้เราจะมาดูฝั่งของเพจนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดก็เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วเนาะ พอดีผมเพิ่งเลิกงานก็เลย เพิ่งได้มาดูนะครับ ครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็เป็น ในส่วนของรายได้นะครับผมแล้วก็ราคาเหรียญของเรานะครับ ก็ จากก่อนหน้านี้นะครับก็ สายฟรีนะครับอาจจะพออยู่ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่แล้วนะครับตอนนี้คือสายฟรีอยู่ไม่ได้นะครับแนะนำสำหรับสายลงทุนอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า มันต้องเติม เป็น Subscribe นะครับเพื่อที่จะสามารถถอนได้นะครับผมก็คือ อันนี้ผมแปลมาแล้วนะครับแล้วก็จับใจความได้คร่าวๆประมาณว่า เอ่อ อ่าเดี๋ยวผมเอาไปแปลอีกทีหนึ่งดีกว่า ขออนุญาตไปทรานสเลทนะครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับก็การคำนวณปัจจุบันนะครับผมก็ ก่อนหน้านี้นะครับการคำนวณของเขาก็คือ หนึ่งเหรียญเนี่ย หนึ่งเหรียญของเรานะครับผมจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐ พูดง่ายๆก็คือเหรียญ Monster Coin ในเกมนะครับที่เรา เอิร์นกันที่เราได้รับกันจากตัว Monster Monster นะครับที่มันขุดมานะครับก็คือหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ Monster จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐนะครับก็ ถ้าเรามีอยู่ หนึ่งพัน เหรียญมันก็จะจะเท่ากับหนึ่งเหรียญนะครับสหรัฐ อันนี้คือก่อนหน้านี้นะ แล้วก็วิธีนี้ใช้ได้กับสายฟรีด้วยแล้วก็เป็น ใช้ได้กับสมาชิก Subscriber ด้วยนะครับ แต่อัปเดตล่าสุดของวันนี้เลยก็คือ เป็นส่วนของข้างล่างนี้ครับ เป็นส่วนนี้ที่ผมครอบมานะ อ่าสักครู่ครับอ่าเป็นของส่วนนี้นะครับก็คือ อัปเดตใหม่ คนที่ เป็นสายฟรีคนที่ไม่ได้เติมเป็น Subscriber นะครับก็ อาจจะ ไม่สามารถ เล่นได้นะครับเพราะว่า เหมือนเขาจะเอา ไอ ดี ออกหรือว่าอะไรประมาณนี้นะผม ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ช่วงนี้ ในส่วนของรายละเอียดลึกๆ แต่ในส่วนของตัวนี้เนี่ย หมายความว่า ราคาเนี่ยมันมันขึ้นนะ หลังจากอัพหลังจากอัปเดตเนี่ยราคามันขึ้น แต่ คนที่จะได้ประโยชน์ในตรงนี้ก็คือคนที่เป็นสมาชิก Subscriber แล้วเท่านั้น หมายความว่าหนึ่งในในหนึ่งเหรียญ Monster Coin ในเกมของเราเนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้กำไรเพิ่มมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะผมไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ผมคิดเป็น อ่ะตัวเลขง่ายๆแล้วกันเนาะ อย่างเช่นเรามีอยู่ อย่างเช่นก่อนหน้านี้เรามีอยู่ หนึ่งร้อยเหรียญ อ่ะ หนึ่งพัน อ่ะยังไงอ่ะ หนึ่งพัน Monster Coin ในเกมนะครับ ก่อนหน้านี้เรามี หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน Monster Coin ในเกม เราจะเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ปัจจุบันเรามีอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญ เรามีอยู่แค่ หนึ่งร้อย เหรียญ Monster Coin เราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่ง ยู เอส ดี ที เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญ ยู เอส ดี ที อยู่ในตัว หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ ถ้า ถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีเหรียญ Monster Coin อยู่ในตัว หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เท่ากับเพื่อนๆจะมีรายได้อยู่ที่ สิบ ยู เอส ดี ที ซึ่งผมมองว่ามัน มันค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยระดับ Diamond นะครับ จากที่ผมคำนวณก็คือจะได้เหรียญ Monster Coin อยู่ที่วันละ สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ จะเท่ากับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถหารายได้จากเกมนี้เนี่ยเมื่อ เมื่อเราอยู่ในระดับ Diamond เนี่ยเราสามารถหารายได้หนึ่งวันถึงได้ถึง สามสิบสามจุดหก ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งอันนี้คือแค่หนึ่งวันนะครับ แต่ก่อนนี้ก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าหนึ่งเดือนเราสามารถถอนได้หนึ่งครั้งใช่ไหมครับ เราคำนวณง่ายๆเลย ขออนุญาตไปเครื่องคิดเลขนะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ วันหนึ่งเราได้ สามพันสามร้อยหกสิบ Monster Coin นะครับ คูณ สามสิบ ก็คือหนึ่งเดือนนะครับ เราจะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดร้อย เหรียญ Monster Coin นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับตัวราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ ที่หลังจากอัปเดตมาเนาะ ก็จะก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เท่ากับ อันนี้คือรายได้หนึ่งเดือนที่เราจะได้กับเกมนี้นะครับ หลังจากที่เราเติมซื้อเป็นระดับ Diamond นะครับ เราจะได้ เราจะมีรายได้หนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญเลยกลมๆ เราคิด เราคิดกลมๆเป็น หนึ่งพัน เหรียญเนาะ อันนี้ หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันแปด เหรียญ คูณกับราคาปัจจุบัน สามสิบหกจุดห้า อันนี้คือราคาของเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ปัจจุบันนี้ จะเท่ากับ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท อันนี้คือรายได้เดือนหนึ่งของเรานะ ผมมองว่ามันเยอะมากเลยนะครับ สำหรับการที่เราลงลงทุนไปแค่ หนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ดี ที หรือพูดง่ายๆก็คือเราลงทุนไปแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่หนึ่งในหนึ่งเดือน เรา เราได้กำไรมาถึง สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท ซึ่งผมมองว่าถ้าพูดถึง อาร์ โอ ไอ การคืนทุนเนี่ย มันอยู่แค่กี่วันนะ หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ หนึ่งร้อย เหรียญ สามวัน อ่ะ ผม ผมให้เลย สามวัน แล้วถ้า ถ้า ถ้าจะคิดแบบกลมๆจริงๆเลย หนึ่งร้อย หาร สามสิบหก เอ้ย สามสิบสามจุด เท่าไหร่อะเมื่อกี้ อ่า สามสิบสามจุดหก เหรียญ อันนี้คือหนึ่งวันใช่ไหมครับ เราหารแล้วเท่ากับไป สองจุดเก้า วัน ก็คือ สาม วันกลมๆ สาม วันคืนทุน เพื่อนๆ เป็นไปได้ สาม วันคืนทุน อันนี้คือหน้าเพจเกมเนาะ สรุปง่ายๆก็คือ หลังจากอัปเดตแล้วเนี่ย อาร์ โอ ไอ ก็คือ สาม วัน ผมตีกลมๆเลย สาม วัน ก็ถือว่าไวมากนะครับสำหรับเกมนี้ สาม วัน ก็เกมนี้ก็มันเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ก็ใครที่เข้าก่อน หรือมองว่าเกมนี้เป็นเกมต้นน้ำก็ยินดีด้วยนะครับ ก็พยายามอยู่กันเรื่อยๆยาวๆนะครับ ก็ดูสถานการณ์เกมด้วย อย่าลงทุนจน เอ่อ ไม่มีเงินสำรอง หรือเอาเงินร้อนมาเล่น เอาเงินร้อนมาลงก็ไม่ ไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีเงินเย็นนะครับ ก็เอามาลงได้นะครับ ก็ไม่ ไม่ได้เป็นการแนะนำแต่ว่าเรียกอะไรอ่ะ ก็ปล่อยให้ ให้ทุกคนรับความเสี่ยงกันเอง เอา เอาเองดีกว่าว่ามันน่าลงไหมหรือยังไงไหม ถึงมันจะเป็นจำนวนเงินแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ สามพัน กว่าบาท แต่ผมมองว่าตอน ตอนที่แบบมันต้องใช้จริงๆก็คือมันไม่มีเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผม ใครที่ อ่า กดสมัครจากลิงก์ของผมเนาะ ก็ผม ผมจะมีลิงก์ของ ไลน์ Open Chat ไว้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดเข้าไปร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม ในตัว ไลน์ Open Chat เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ